ฉันวางแผนจะโจมตีบนเครื่องบิน
ทุ่มทุนสร้างสูงกว่า Train to Busan 3 เท่า ผนึกนักแสดง Dream Team แห่งเกาหลี นั่นคือสาเหตุการตายเหรอ
ท่านรัฐมนตรีครับ
ทุกคน บนเครื่องบินลำนี้ ฉันอยากให้ตายกันให้หมด
แกเองสินะ แกปิดบังอะไรอยู่
เนื่องด้วยเหตุก่อการร้าย เราจึงต้องปฏิเสธคำขอลงจอด จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่ใดทั้งนั้น คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่ใดทั้งนั้น คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่ใดให้ลงจอดที่ใดทั้งนั้น คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่ใด
ซงคังโฮ อีบยองฮอน จอนโดยอน คิมนัมกิว อิมชีวาน คาดเข็มขัด สู่เที่ยวบินนรก ไฟลต์คลั่งฝ่านรกชีวะ
ผู้โดยสารรัดเข็มขัดด้วยนะคะ
4 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์